ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่ครับผม เคยังนะครับผมผลิตภัณฑ์เคยังนะครับผมอันนี้นะครับเป็นหินเจียนะครับเป็นหินเจียหรือลูกหมูนะครับผม ส่วนอันนี้ไม่ใช่หินเจียไม่ใช่ลูกหมูนะครับผมอันนี้นะครับคือนะครับ สว่านแบตนะครับผม นี่เลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เคยังนะครับผมสว่านแบตนะครับผมอันนี้นะครับก็เขาเรียกอะไร เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ใช้งานง่ายสะดวกเนี่ยอย่างขึ้นที่สูงอย่างพี่กดนะครับขึ้นที่สูงอย่างพี่กดแบบนี้นะครับใช้สว่านแบบนี้สบายเลยนะครับก็อันนี้นะครับนี่มีที่เช็คแบตนะครับเช็คแบตว่าแบตมีไหม นะครับ นี่ครับ เช็คว่าแบตมีไหม
ก้อนเดียว
แบตไม่มีนะครับมีก้อนเดียวนะครับก็อันนี้นะครับ ทำเวลายิงอะไรข้างบนสูงๆเสร็จ
กางเกงจะหลุดตูดไหมอะ
นี่ไม่หลุดแน่นอนนะครับก็เราถ้ารู้ว่าจะหลุดนะครับเราก็รัดให้แน่นกว่าเก่าอีกหน่อยนึงนะครับรัดให้แน่นอีกกว่าเก่าอีกหน่อยนึงนะครับก็อันนี้นะครับเราก็จะทำการชาร์จเลยนะครับแท่นชาร์จนะครับนี่ เขามีมาให้โดยเฉพาะเลยนะครับแท่นชาร์จนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ18 โวลต์นี่เสียบลงไปแบบนี้นะครับถ้ายังไม่ขึ้นเขียวนะครับแสดงว่า ยังใช้ไม่ได้นะครับก็อันนี้ก้อนนี้นะครับนี่ครับ ใส่ง่ายนะครับถอดง่ายใส่ง่ายนี่ครับใส่เหมือน อะไรนะพี่นุ้ยเหมือน แม็กปืนเนาะ นี่เวลาถอดหยิบดึงตัวนี้ลงนะครับดึงตัวนี้แค่นี้เองแล้วก็ถอดนะครับ นี่เวลาใส่นะครับ เช็คไฟนะครับเหมือนกันนะครับ มีเช็คที่ตัวก้อนแบตเลยนะครับ
สองก้อน
ก็อย่างนี้นะครับเราสามารถเช็คที่ก้อนนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่มีเครื่องก็เช็คได้ speed 1กับ2นะครับให้เราใช้เลข2ก็ได้แล้วอย่างไรไวนะครับอันนี้คืออะไรพี่กดเลข1เลข2เลข7เนี่ย
อันนี้คืออะไร
ระยะหัวฟรีนี่ครับ
โอ้โห
โอ้
โคตรแรงเลยนะครับ
หาว่าเบ็ดไม่มี
ก็ นี่มาทำเอาอันช้าอยู่อย่างนี้
มาทำเอาเลขหนึ่งไง
นะครับนี่ครับอันนี้ก็คือเร่งใช่ไหมพี่กด
มาเป็นหัวจับเนี่ยที่ว่าจะแน่นแน่นมากแน่นน้อยไงเวลาเรายิงสกรูอะ
อ๋อ ยังไง
อันเนี้ย
อันนี้คือหัวจับ
ไม่จับอันเนี้ยเวลาเรายิงไปเงี้ยเรายิงเราปล่อยทางนี้ธรรมดาใช่ไหม แล้วเหมือนอันเนี้ยใส่ไขควงไปแล้วธรรมดา
เดี๋ยวเอาไขควงจริงเลยนี่นะครับก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวขันนะครับนี่
เนี่ยคือเวลาดูนะตรงนี้51จับดูเห็นไหม มันจะไม่ไปนี้มันจะไปได้แค่นี้แรงอัดมันจะมีแค่นี้
อ๋อแต่ถ้าเยอะ
ถ้าเยอะ
โอ้ยไม่ถ้าไม่นะครับ อันนี้พี่กดแสดงให้ดูนะครับว่า
เออไม่ได้แสดงเรื่องจริง
ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ว่ารอบอันนี้นะครับ ถ้าเร่งไปเยอะๆนะครับ ก็จะแรงนะครับก็ถ้าเร่งไม่เยอะนะครับ อย่างเลขหนึ่งนี้ครับ ก็จะช้าๆแบบนี้
เหมือนไม่มีแบตอะ
เหมือนแบตหมดนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ แรงมากนะครับ แรงมากเลยนะครับก็เคยังอันนี้นะครับ เป็นของเกาหลีนะครับ ผมผลิตมาจากเกาหลีนะครับ ผมก็เขาว่าทุ่นดีมากนะครับ ผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเทสเวลาใช้งานแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นอันดับแรกนะครับ ก็นะครับแคะแซะแงะชาร์จแบตไปแล้วนะครับ ชาร์จแบตไปแล้วนะครับ แล้วก็เราจะต้องทำโครงก่อนทำโครงข้าวของกันสาดนะครับ ผมกันสาดนะครับ ก็จะมีเหล็กแค่นี้นะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ อันนี้นะครับแคะแซะแงะจะทำให้ดูว่าเหล็กนะครับ จะใช้อยู่ประมาณ 8 เมตรนะครับ8 เมตรนะครับ ก็คือเส้นครึ่งนะครับ ประมาณเส้นครึ่งนะครับถ้าเส้นครึ่งนี่9 เมตรนะครับเราใช้ประมาณ8 เมตรกันแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ขั้นตอนการทำกันแล้วกันอันดับแรกนะครับ ผมแคะแซะแงะนะครับ ก็จะทำการตัดเหล็กนะครับ ผมตัดเหล็กตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการนะครับทำกรอบนะครับทำกรอบนะครับให้ได้ ตัวแผ่นซิงค์นะครับ ผมแผ่นซิงค์นะครับ ที่แคะแซะแงะสั่งมาใส่รถนะครับ ที่ร้านอมตะเมทัลชีทนะครับ ผมที่สั่งมานะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ก็เนื่องด้วยนะครับแคะแซะแงะก็เห็นนะครับกันสาดไม่มีนะครับ ก็จะทำกันสาดให้กับ FC หรือท่านผู้ชมนะครับ ได้ดูด้วยนะครับว่าวิธีการทำกันสาดง่าย ๆนะครับ ก็ผมเห็นมีแผ่นเขาเรียกแผ่นอะไรแผ่นราคาสูงนะครับแคะแซะแงะใช้ แผ่นเมทัลชีทเป็นแบบนี้พี่นุ้ยมาดูนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับ ก็หลังคาเมทัลชีทแหละ แต่อันนี้นะครับก็ ทำเอามานะครับ เพื่อที่จะมาทำเขาทำรีดมาแบบนี้เพื่อที่จะมาทำฝ้านะครับแต่เขาบอกว่าทำหลังคาไม่ได้ แต่แคะแซะแงะจะเอามาทำกันสาดให้ดูนะครับผม
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are Heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
นี่นะครับพี่กดนะครับเริ่มทำการเชื่อมแล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือน ตัวกันสาดของ จะมี ราคาสูงสักหน่อยนะครับอันนี้แคะแซะแงะก็เอามาทำให้กับ FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่รู้ก็แล้วกันนะครับว่าแผ่นแบบนี้ก็สามารถทำเป็นกันสาดได้นะครับทำง่ายๆนะครับไม่หลายเรื่องไม่พิธีรีตองเยอะนะครับผมก็นี่ครับเชื่อมเป็นกรอบแบบนี้ก่อนนะครับนี่นะครับผมเป็นกรอบเรียบร้อยนะครับผมพี่กดกำลังไล่เชื่อมนะครับ ไล่เชื่อมมุมอยู่นะครับนี่ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับกันสาดง่ายๆสไตล์ ไม่ใช่กันสาดมักง่ายสไตล์พี่กด นะครับผมก็ เป็นกันสาดง่ายๆสไตล์แคะแซะแงะก็แล้วกันนะครับผมก็อันนี้นะครับไม่มีใครเขาทำแคะแซะแงะทำให้ดูนะครับ โดยช่างกด DIY นะครับผม นะครับผม หลังจากนะครับที่พี่กดนะครับได้ทำการเจียไปแล้วนะครับเจียไปแล้วนะครับก็คือรอยเชื่อมนั่นเองนะครับก็แคะแซะแงะกำลังจะบอกว่านะครับถ้าเราไม่มีสี สีกาวไนท์นะครับสีเป็นสีปอนแบบนี้นะครับไม่มีนะครับสีอะไรก็ใช้ได้สีอะไรก็ใช้ได้นะครับผมก็คืออันนี้ผมจะใช้สีสเปรย์นะครับซึ่งเป็นสีฟ้านะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่แบบนี้นะครับก็ ที่พ่นแบบนี้เพราะอะไรพี่นุ้ย
พ่นรอยเชื่อมอย่างเดียว
ใช่พ่นรอยเชื่อมเพื่อไม่ให้เกิดสนิมแค่นั้นเองนะครับแค่นี้ก็ไม่เกิดสนิมแล้วนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับไม่ได้ยากนะครับก็แค่พ่นแค่ประมาณนี้เองนะครับ
ต้องเอาอันนี้ลงด้วยเหรอ
ลองครับ นี่นะครับ เนี่ย แค่นี้เองนะครับผมไม่ยากนะครับ นี่แค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สำหรับการ พ่นสีหรือว่าทาสีบริเวณที่เราเชื่อมนะครับเพราะว่าบริเวณที่เราเชื่อมนะครับมันจะไม่เกิดสนิมถ้าเราใช้สีนะครับผม
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are.
ง่ายๆนะครับก็หลังจากที่เราได้กรอบแล้วนะครับก็เชื่อมนะครับผมเชื่อมเลยนะครับไม่ต้องเชื่อมตลอดนะครับเชื่อมไปจุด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 ไปแบบนี้นะครับก็นะครับเดี๋ยวเราจะมีตัวค้ำนะครับ ลักษณะแบบนี้มีตัวค้ำข้างสองข้างนะครับผม แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ทำการมุงเมทัลชีทแผ่นเรียบได้เลยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับก็เรานะครับที่ยังไม่ทำขาค้ำนะครับก็เราจะเห็นแนวแบบนี้นะครับผมก็จะ slope นะครับ slope ลงมาทางหน้าบ้านนะครับเล็กน้อยนะครับผม slope ลงมาทางหน้าบ้านเล็กน้อยนะครับผมก็จะทำให้ นะครับก็เป็นอะไรที่กันฝนได้ดีเลยนะครับ อันนี้คือกันสาดนะครับผมกันสาด แบบใหม่นะครับผมครับแคะแซะแงะทำให้ดูนะครับผม นะครับก็จะเหมือนลักษณะเหมือนกับดาดฟ้านะครับผม ตัวนี้นะครับก็น่าจะ ดีกว่านะครับเพราะว่าด้านล่างเป็นกระจกแบบนี้นะครับงานกระจกแบบนี้ช่างจะรู้ดีนะครับว่าฝนนะครับสามารถเข้าตามร่องรอยที่เขาตัดได้นะครับตัดปีเนียมได้นะครับ ก็ถึงจะอุดแล้วนะครับก็ยังไม่ดีสู้เท่าเราทำกันสาดแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมมืดแล้วนะครับพี่กดทำอะไรอยู่
เชื่อมครับ
เชื่อมขาค้ำนะครับผมขาค้ำนะครับตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นกันสาดง่ายๆเลยนะครับนี่นะครับผมเช้าวันใหม่นะครับ เป็นไงเมื่อคืนทำไมไม่ทำ
มืดครับ
ฮะ
มืดไง
มืดก่อน
มัวมัวนะครับผมมัวไป เอาไม่ใช่มัวไปนั่งเล่นเกมไม่ใช่
ไม่ทันมืดนะครับผมก็นี่ครับผลิตภัณฑ์ของเคยังนะครับตัวนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็ ชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีแบตนะครับ ก็ ก้อนแบตตัวนี้นะครับสามารถเช็คได้เลยนะครับโดยที่ ไม่ได้ใส่เครื่องก็เช็คได้นะครับนี่ครับ เห็นไหมพี่นุ้ยเห็นไหม นี่นะครับ เห็นไหมพี่นุ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เช็คได้นะครับผมก็ก้อนเปล่าๆก็เช็คได้เลยนะครับว่าหยิบมาเอ้ยมีไฟหรือเปล่ากดดูอ้าวไม่มีไฟชาร์จนะครับผมนี่ แท่นชาร์จแบบนี้เลย น่าจะมีพัดลมด้วยนะเวลาเสียบไปแล้วดังอื้ออื้อแต่เวลาเต็มนะครับลั่นเลยตีดตีดตีด
นี่เขาจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับผมนี่เห็นไหม
กด
นี่เขียวแบบนี้นะครับผมเขียวเป็นจุดเนี่ยคือชาร์จอยู่นะครับผม สีแดงเนี่ยคือ
ยังไม่เต็ม
แบตหมดนะครับผมอันนี้สีเขียวเต็มเลยสีเขียวยาวเลยคือ
แบตเต็ม
เต็มนะครับแล้วก็สีแดงเนี่ยคืออุณหภูมิของแบตเนี่ยร้อนเกินไปนะผมเครื่องมันจะตัดการทำงานเอง
อ๋อ
แล้วก็คืออันนี้ชาร์จไม่เข้าสีเหลืองนะครับผม
อันนี้นะครับ แถมมาทำไมนะครับเอาไว้
หนีบฟันหนีบฟัน
เวลา นี่ฟังนี่ พี่นุ้ยนี่นะครับเอาไว้จับตรงนี้นะครับนี่ นะครับ
ซ้ายก่อน
ก็เอาไว้เวลา ทำงานโดยที่งาน เขาเรียกว่างานอะไรเอาให้ตรงสีขาวที่ไม่ตรงสีขาวน่ะ ตาเบลเลอร์เทอร์เลย ตาเหลือกนะครับก็ได้ไหม
ไว้แบบจับสองมือนะ
ใช่มันจะแข็งแรงไงไม่ต้องมัวมาจับที่สว่านอย่างเดียวอย่างนี้ นี่อย่างนี้ครับ นี่ แบบนี้นะครับ
นี่ครับผมแล้วก็อันนี้คือคลายออกก็บิด
แต่
แค่นี้ คลายออกก็คลายออกธรรมดา มันไขน็อตนะครับ ส่วนตัวสว่านนะครับผมจะเป็น2ระบบนะนี่ตรงนี้ มี1กับ2ครับผม1จะช้าหน่อย อันนี้2เห็นไหม1
เร่งความไวที่อันนี้ได้ด้วยนะ
แล้วก็อันนี้คือ
รอบเหรอ
รอบที่ว่าหัวจับนะครับผมว่าจะเอาแน่นเอาแบบยิงน็อตหรือว่าจะยิงสกรูแบบไม่ให้จมก็ปรับมาที่1นะผมก็จะเบา เห็นไหม
ยิงตะปูกลับมาที่หนึ่งนี่คือยิงฝ้าใช่ไหม
ใช่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับผมมันก็จะเบา เห็นไหม มันอยู่ที่การใช้งานนะครับผมแล้วก็อันนี้คือนี่เจาะแบบเจาะเลย คือเอาไม่อยู่เลยคือแบบแรงไปเลยนี่ นะ นี่ครับผมเป็นอะไรที่แบบ พกพาแล้วก็ทำงานง่ายนะผมในการใช้งาน DIY หรือว่างานซ่อมแซมหรือ เอาไปประดิษฐ์ประดอยนะผมเหมาะเลย นะครับผมที่จะมีการติดบ้านไว้นะครับผมแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะผมเวลาเราทำงานในที่มืดนะครับผมสว่านก็มีไฟนะผมนี่เห็นไหมไฟช่วยส่อง ถ้ากดก็จะถึงจะติดนะเห็นไหมแล้วก็อีกสองครั้ง
มือมันบังอะ
นี่ เนี่ย สามารถเห็นได้นะครับผมเนี่ย
นี่นะครับ ที่พี่กดทำเมื่อวานนะครับ ก็อยากรู้ว่าจะแข็งแรงหรือเปล่าพี่กดแข็งแรงไหม นะครับ โอ้สวยงามนะครับผมโอ้โหนี่นะครับก็งาม นะครับพี่กดกิโล
100 โลครับ
100 กว่าโลนะครับผมสุดยอดนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงแล้วกันนะครับ ก็ไปดูวิธีการยิงข้างบนกันเลยนะครับ
อ๋อแผ่นเดียวเลยเหรอ
อันเดียวเลยทำพอดีเลยไง
อืม
นี่นะครับแผ่นเมทัลชีทนี่กว้างเท่าไหร่พี่กด
83ครับ
83 เซน
เฮ้ย
ความกว้างเนี่ย
กว้างเหรอ90ครึ่ง
90เท่าไหร่นะ
90 เซนครึ่ง
90 เซนครึ่งนะครับ
นี้มันจะติดตรง รอยเชื่อม ที่ดามไว้
ก็ไม่เป็นไรอันนี้คือกันสาดนะครับผมก็ อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็ จะใช้ ผลิตภัณฑ์ของเคยังนะครับก็นี้คืออะไรพี่กด
สว่านไร้สายครับ
สว่านไร้สายนะครับผมก็สว่านไม่มีสายนั่นแหละ นะครับเอาสกรูไปยัง <coughs> ก็นี่นะครับแคะแซะแงะนะครับซื้อตัวยิงมาเลยนะครับอันนี้นะครับซื้อที่ไหนพี่นุ้ยรู้ป่ะ
ไม่รู้
ซื้อร้านกำแพงเพชรไง
ถ้ารีบ
ฮะ
ถ้ารีบก็วิ่งไปซื้อ
ใช่
ถ้าไม่รีบก็สั่งออนไลน์อ่ะเขาก็ส่ง
ใช่สั่งออนไลน์ก็ได้ นี่ตัวจะเป็นแบบนี้นะครับปลายสว่านนะครับ ก็จะยิงง่ายๆนะครับเรายิงลงรอนนะครับอันนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วอย่างที่เขาบอกแหละนะครับอย่างที่ทางร้านบอกว่า มุงหลังคาไม่ได้นะครับแต่อันนี้เราไม่ได้มาทำหลังคา โอ้โห เราเอามาทำกันสาดนะครับผมโอ้โห
โห
แรงมากสว่านนะครับหรือเราเร่งเกินไปนะครับไม่เป็นไรนะครับนี่เอามาให้รอบช้าหน่อยก็ได้นะครับ ก็อย่างนี้นะครับเราจะไม่ยิงรอนนี้นะครับเพราะว่าถ้ายิงรอนนี้มันจะบีบนะครับเราจะยิงรอนล่างเลยนะครับ
อ๋อร้อนที่มันติด
ใช่เพราะเราไม่กลัวรั่วอยู่แล้วนะครับ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นนะครับปลายสว่านปลายอันนี้ไม่ดีนะครับ ก็ต้องรอสปอนเซอร์นะ นี่นะครับประมาณคืบหนึ่งนะครับ
สองร่อง
ฮะ
สองร่อง
เว้นสองร่องแล้วกันนะครับ เว้นสองร่องนะครับ นี่นะครับก็ ลักษณะแบบนี้นะครับง่ายไหมพี่นุ้ย
ง่าย
ง่ายมากด้วยนะครับง่าย ฮะ
ปวดขี้
นี่นะครับผมก็ ยิงแบบนี้ได้เลยนะครับ
อืม
โคตรแรงเลย โอ้ อันนั้นน่ะตรงโน้นไม่มีแรงกดไงพี่นุ้ยตรงนี้แรงกดเยอะไง
อืม
แรงกดนี่ลงกึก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 เลย โอ้ โอ
โอ้
้
พังมั้ง
ไม่พังไม่พังแรงกดมันมีไง โอ้สุดยอดนะครับผม ก็อันนี้นะครับ แรงมากนะครับสว่านตัวนี้นะครับก็ แบตเตอรี่นะครับก้อนใหญ่มโหฬารเลยนะครับ18 โวลต์ นะครับ ก็ มองจากข้างบนสวยไหมพี่นุ้ยกันสาดแบบนี้
สวย
สวยนะ
ติดตัดกับสี
สวยเลยนะครับสวย
<laughs> เพดาน เอ้ยสีดาดฟ้า
หวานแหววเลยนะครับหวานแหววเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ง่ายๆนะครับแคะแซะแงะก็เอามาฝากกับ FC หรือท่านผู้ชมนะครับ ที่ไม่มีความรู้นะครับว่า แผ่นเมทัลชีทก็สามารถทำเป็นกันสาดได้นะครับ ง่ายๆนะครับ แบบนี้อันนี้แผ่นจริงๆแล้วเขาใช้ทำเป็นฝ้ารอบนอกนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ หรือ เขาเอามาทำฝ้ากันแล้วกันนะครับเขาไม่เอามาทำเป็นหลังคานะครับแคะแซะแงะนะครับ ก็มองเห็นว่า มันสามารถทำกันสาดได้ ซึ่งแงะก็เลยใช้แผ่นเมทัลชีท นะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ประมาณ3 เมตร 3 เมตรก็300กว่าบาท400นะครับก็มันเมตรละ150นะครับ เมตรละ150ก็400 450นะครับ
50
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ450กับ เหล็กประมาณ2เส้นนะครับ ก็ไม่กี่บาทนะครับ ก็ได้กันสาดแบบนี้มาก็สวยงามนะครับ นี่นะครับตีเต้าทำไมพี่นุ้ยรู้ไหม
ยิงให้ตรงเส้นไง
นะครับ
มางี้กลับมามางี้
ใช่ไหม
อีกหน่อยอีกหน่อยเกินไป เส้นนึง
โอเค ตรงนี้นะ โอ้ยมันเบี้ยวอ่ะ
นะ นั่นแหละ
โอ้ยโกงเป๊ะนะครับ ก็ตีเตาลักษณะแบบนี้นะครับก็ จะให้พี่กดนะครับทำการยิงนะครับ นี่นะครับก็อันนี้นะครับหลังคา เมทัลชีท อย่างนี้นะครับก็ จะประหยัดกว่าแผ่น
พอจัด
จะประหยัดกว่าแผ่นที่เขาเอามาทำ เป็นกันสาดนะครับผมแผ่นที่เขาเอามาทำเป็นกันสาดนะครับราคามันจะสูงนะครับ ใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
ครับน้อยนะครับพี่กดสว่านใช้ดีไหม
ดีครับ
นี่นะครับผมแรงดีไหมแรง
แรงครับ
ฮะ
แรงแรงมาก
แรงนะ โอ้โห
แต่ใช้ไปซื้อน้ำไม่ค่อยไป
ก็นี่นะครับสว่านเคยัง นะครับก็ความแรงเหลือล้นนะครับผมก็อันนี้ใช้ดีนะครับพี่กด สว่านตัวนี้เป็นยังไง
ดีครับแรง
แรงปรับระดับได้ใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับผมก็ใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับคลิปทำกันสาดง่ายๆสไตล์แคะแซะแงะนะครับไม่ใช่มักง่ายสไตล์แคะแซะแงะนะครับผมก็ใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับแผ่นอันนี้นะครับกันฝนที่จะสาดใส่บาน กระจกนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่กดในช่อง
ช่างกด DIY ครับ
ช่างกด DIY นะครับผมก็มีงานช่างเยอะแยะนะครับก็ยังไงนะครับพี่กด ยอดคนดูเป็นไงตอนนี้
7,000 กว่าคนครับ
7,000 กว่าคนโอ้ย
ยอดคนดู
ยอดคนดูนะ
อ๋อยอดคนดูน้อยอยากให้คนดูเยอะๆหน่อยอ่ะ
อ๋ออยากให้คนดูเยอะๆนะครับก็ FC แคะแซะแงะนะครับยังไงก็ไปช่วยกดติดตามช่องพี่กดด้วยก็แล้วกันนะครับช่วยกันดูด้วยนะครับโอ้งานช่างมีเยอะเลยนะครับก็ถ้าเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามช่อง NNK คนถ่ายให้ผมด้วยนะครับช่องอะไรนะพี่นุ้ย
NNK Channel
สายอะไร กินหมูกระทะ
ใช่ สายกิน สายเที่ยว สายเล่น
นะครับผมก็เห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์แคะแซะแงะเอามาทำให้กับ FC หรือท่านผู้ชมที่ไม่มีความรู้ได้ดูกันแล้วกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ